ไว้เส้าเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามาตายซะชาก่อนไว้เส้าเทียนคือพ่อของเจ้า ซึ่งเป็นสหายรักขงจางฟูเจิยนหัวหน้าพักิเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมี22ปีก่อนซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเศร้าสีเฉียนแม่นาง14แห่งสมกกิเลนขาวซึ่งได้พบเจ้าข้าหน้องน้อใกล้เมืองเลี้ยงขุนซึ่งวิธีที่เสียถงรีบหน้าสาวพี่แม่ได้นำนํฆ่าได้พบข้าลีเสียชุวยขอที่จะเจอเจ้าซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าจะเป็นขงจางฟูเจินจนข้าไม่คืนได้ถึงวันจางมาเจอแม่เจ้าพาข้าไปเจอพี่สาวแม่ของเจ้าซึ่งน้าสาวเวียนเวียนศีรษะหน้า ไว้ส้าเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จึงก็เข้ามา<อ>ตายสะช้าก่อนไว้ส้าเทียนคือพ่อของเจ้า ซึ่งเป็นสหายรักของจางฟู่เยินหัวหน้าภักดีเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมี22ปีก่อนซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเสาวสีเฉียนแม่นาง14แห่งสำนักกิเลนขาวซึ่งได้พบเจ้าข้างหนองน้ำใกล้เมืองเลี้ยงขุนซึ่งเป็ที่ที่เสียถงรีมหน้าสาวพี่แม่ได้แน,นำไปฆ่าได้พบข้าลีเสียซุยก่อนที่จะเจอเจ้าซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก,ก็ไม่เคยรู้มาก,ก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของจางฟู่เยินจนข้าไม่ึ้นได้ถึงวันจางมานจื้อแม่เจ้าพาข้าไปเจอพี่สาวแม่ของเจ้าซึ่งน้าสาวเวียนีศหนน้ามืดอะเสียงเพียวอิ้ว